นี่ไงแม่มะพร้าวอย่าแกเนี่ยอันน้องมะพร้าวอยู่นี่มะพร้าวอยู่ข้างหน้าค่ะ
คุณป้าเอานี่ไหมแต่มันไม่ได้ถือคุณป้าจะไปข้างหน้า
ป้าอยู่ข้างหน้าอยู่ตรงไหน
ตะกี้ก็ว่าสูงอยู่ในเดี๋ยวนี้มันนั่งเตี้ย
อ่ะโหเลยก็โหแล้วป่ะ
เดี๋ยวมาเสตัวนี้ ใช่ไหมตอนนี้ใช่ไหม
10 ปีมามีหน้ามาแล้วแว่น
ไม่เหลืองจังเลยวะ ก็นี่ไงแล้วทำไมให้ฟางมัน ที่ไปก็เจ้าบ่าวไง เจ้าบ่าว
ทำไมล่ะ แล้วเราไม่ต้องเดินข้างหลัง
ไอ้ร่องมันจะเข้าขบวนด้วยไปแล้วนะบ๊ายบายแม่ดูดำด้วยนะ
เออไหนมันอยู่ไหน พุ่งนี้แล้ว
เอาอยากซื้ออยากซื้ออ่ะ อยากซื้อให้ซื้อ กั้นไว้แล้วเดี๋ยว
ถ้าเขายังไม่ให้ซองห้ามปล่อยนะ
หนังขาดยาวทอง
เนี่ยมันรู้สองฝ่ายแล้วฝ่ายแล้ว ดูบ้าน ทอง
ประตูแอบ
ทองจำนำหมดแล้ว ประตูในบ้าน ได้เหลือ
ไม่ได้ครับ
ประตูเด็ดขาดเหลือเข็มขัด
ทองจำนำหมดแล้ว จะไหวเหรอครับจานต้องกี่กองเนี่ยจาน
เชิญครับเชิญครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
คนขาดเลย
ยังไม่ขึ้น
เสร็จแล้วเหรอครับ
ยัง เอามานี่เลยลูก
เอาของมาวาง
เจ๊
บาบเนี่ย
เอา
รับดิ
หมูแนนไม่ได้ยินอ่ะ ต้องพูดให้แนนได้ยิน
แนนไหม
รักรัก
แนนได้ยินไหม แนนไม่ได้ยิน
ยังไงอ่ะ
เอารักไหมล่ะ
ขึ้นไปทางนั้น
เออ
ไออาร์ตเร็วเร็ว เร็วเร็วไออาร์ต
นั่งดิ นั่นแหละ แนน
เออ
อ้าวสองหมดมึงข้างบนไม่เสร็จ
อ้าวไม่ได้
หมดแล้วเอาเชี่ยซองหมด
เอาไม่สนใจกูไม่ปล่อย ไออาร์ต
แม่
ของกูต้องใหญ่หน่อยนะ
มันต้องใหญ่มากครับ
ต้องใหญ่หน่อยนะ
ของกูหน้าประตูเลยนะ
เอามาทั้งปึกเลย
เอามาเลยมาทั้งปึก
หลายด่านหลายด่านเยอะมาทั้งปึกเลยนั่นแหละ
พี่อาร์จะรักน้องแนนตลอดไป เออดังๆเลย
น้องอะไรก็รุ่นเดียวกันนี่
อ้าวแบบจะได้เหมือนพูด
เหมือนคู่รักไง เร็ว
เอาพี่อาร์ตรักน้องแนนตลอดไป
ได้ยิน
พี่อาร์ต
เออ
พี่อาร์ต
ดังๆดิ
ยังไง
อะไรนะไม่ได้ยินอีกรอบ
พี่อาร์ตรักน้องแนนตลอดไป กูชื่อเชิญได้
มึงยังไงเพื่อน
เอาอานนท์
มึงยังไง
คนไหนเลือกเอา
เฮ้ย
ฮะ
เดี๋ยวยังไง
แล้ว
เอารักแนนเปล่า
รักดิ
รักอันไหนอ่ะ
เรียกแนนดัง
รักถ้ารักเนี่ยถึงพาถึงไอ้แห่ขันหมากมาขอเนี่ย
ๆดัง
รักเท้ามากกว่า
ได้ยินเปล่า
ๆได้ยินไหม
ดีไหมดีแล้ว
มันไม่ได้ยิน
ให้เข้าไปยัง
ยันเลย
มึงบอกรักเพื่อนกูก่อนเลย
สัตว์บอกทุกวัน
เฮ้ยเอาพูดดัง
เฮ้ย
ๆพูด
รักรักรัก
รักใครอ่ะ
รักแม่ไง
เออโอเคปะ
พอพอ
โอเคโอเค thank you
เบิร์ดค่ะ
อะไรไม่ช่วยมาอะไรไม่ช่วยมา
เชี่ยเร็วๆพวกมึงนะ
อยากเข้าไปในนะไม่ต้องหาอะไรกูหรอก
ลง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 
ถ่ายรูปปะ
อยู่ตรงประตูเลยครับผม
เราไม่หลง
เอาผมกิ้งไว้นี่หากูถีบลงไปด้วยเวลาลองดู
มาเร็วออกมาเร็ว
มอง แอนเดอร์ดีระวังเหยียบอ่ะ
มึงก็จับกระโปรงมึงก็จับให้มัน
อ้าวอาสองเหลือของกูนี่วะเนี่ย
อุ้ยซองเหลือเอามาเลย
มึงเคลียร์กับแม่กูเอง
เราเก็บก่อนนะ
ช้า
50 บาท
เดี๋ยว
เชิญคุณพ่อ เจิมแล้วก็โรยเงินโรยทองเลยแล้วเดี๋ยวแม่ เตรียมต่อ แบบพี่เขาเป็นพิธีแล้วแต่ไม่ต้องเยอะ พ่อก็ได้แม่ก็ได้ เอานี่เลยแม่เลย เดี๋ยวเตรียมเงินต่อหน่อย อันนี้โรยนี่เป็นพิธีหน่อยๆพ่อ แม่เอาเงินต่อนิดนึงวางไปเลย มีไหมเตรียมมาไหมต่อไปหน่อยปล่อยเป็นพิธีพอ แม่เชิญเดี๋ยวคุณยายเชิญเนาะ ยายเข้ามาครับ
พี่น้อง
เอาเชิญครับพี่เชิญ เชิญเลยเชิญเลย อ่ะเชิญครับเชิญครับโอนยังครับเชิญเลย นี่ไง
มีใครไหม มีใครไหมญาติผู้ใหญ่ยังมีอีกไหม
เอานะหมดไหมครับหมดนะ หมดแล้วหมดไหมยัง หรือยัง
มีไหม
เห็นไหมหมดนะ หันให้ดีดิตากล้อง หันให้ดีดิหันดิ ตากล้องให้สัญญาณด้วย นี่นะ
ค้างไว้ก่อนครับ
เอาค้างไว้ก่อนนะ
เอาเจ้าสาวยื่นมือไป
ไปยื่นมือนิ้วไหน
เอาเจ้าบ่าวสวมแหวน
ค้างไว้นะฮะ มองกล้องเลยครับเจ้าสาว ค้างไว้อีกที
หาหมองเองหาหมองเอง
เจ้าสาวยื่นก้มศีรษะไปนิดนึง
กล้องให้สวยนะตากล้อง
เงยหน้าหน่อยเจ้าสาวเงยหน้าหน่อย
แขนโทษนะแขน มันจะมาบ้า
เจ้าสาวนี่ตามมาทางกล้อง
จะบังหน้า
เอามองกล้อง
จะบังหน้าจะไม่รู้ใครเป็นเจ้าสาวสิ
แล้วเดี๋ยวเจ้าบ่าวมองกล้องด้วยนะครับ โอเค
ใส่เข้าไปมีเท่าไหร่ใส่หมด
อิจฉาเนี่ยใส่ให้หมดอิจฉาเหรอ
ใส่เข้าไป ใช่ไหม ห่อ สองคนห่อให้แม่แบก ห่อแล้วเดี๋ยวมอบให้แม่
หอยดีหอยดี
ห่อครับห่อครับสองคน
หอยดี
ห่อให้ดี ห่อแล้วสองคนมอบให้แม่ค่าน้ำนมอ่ะ
พ่อกับแม่รับ
พ่อกับแม่รับพ่อแม่แบกไปเก็บ
เดี๋ยว ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน
ค้างไว้ครับ พ่อแม่มองกล้องเลยครับมองกล้องผมเลยครับ โอเค ครับผม
แม่ไปเก็บ
แม่แบกแบกแม่แบกหนักมันหนักมันหนักมันหนัก
แบกขึ้นห้องไปเลยครับ โหหน่อยโหหน่อย
ตบมือหน่อย
เอาไปเก็บให้ดี
เดี๋ยวย่อๆหน่อยหนักมากเลย หนักมากเลย หนักหน่อย
พ่อแม่จับให้ศีลให้พรเลย เอาจะผูกข้อมือก็ผูกแม่นี่เอาเลยและรับไหว้ใส่ขันคุณโทษตากล้องโทษทีนะ ผูกแม่ผูกด้วยเลยจัดเลยเสร็จเลยเอาพ่อแม่อีกข้างหนึ่งพ่อแม่ของเจ้าบ่าวเจ้าสาวอยู่ไหนเอ่ย
ชุดหนึ่งชุดหนึ่ง
พ่อแม่อยู่ไหนอ่ะไปไหน ไปไหนล่ะ
แยกมา
เอาคุณแม่ไปไหนคุณแม่ เอาเพิ่มมา ถือพานขึ้นเอายายให้ศีลให้พรหลานเลยยายหรือย่ากูก็ไม่รู้ ว่าไป อ่ะ
สวยยากด้วย
ผูกข้อมือเลยครับเชิญเชิญเลยเชิญเลยคนละข้างเอาผูกให้แน่นๆนะคุณยายคุณย่า ผูกให้แน่นๆผูกให้อยู่
ของไหว้
แม่
ของไหว้
มีผ้าไหมแม่ อยู่นู่นไม่ได้ไปเอา
ละ ยาผูกหน่อยยาผูกหน่อยยื่นมือนิดนึง ยากลัวไม่อยู่ย่าบอกผูกมาโอ้โหรับไหว้เลยไหม น้ำใจงาม ยายไม่รับไหว้เท่าแก่บ้างเหรอ โอเค เอาของให้ยาย
ยายรับของด้วยยาย
ยายรับของยายไปพักผ่อนนะยายนะเอาพ่อแม่
คุณพ่อคุณแม่
ไม่ให้ยายผูกย่าง
อย่างเอา เอาละยายแข็ง เรียบร้อย ไปเอาไปหน่อยประคองไปหน่อยประคองไปพักผ่อนหน่อย ประคองย่าไปหน่อยแล้วย่าเอาไหวไหมย่าเอาไป ย่าทวดย่า ลุกก็อือแล้วมา
มายังน้อยเดี๋ยวเสียวลูกกิน
มีพัดลมตรงนี้ก็อยู่สบายสบาย
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เอา ครับเอาถือพาลูกยกพานขึ้น ยกพานขึ้น ให้ศีลให้พรเลยครับ พ่อแม่
รับทานด้วยครับ ให้พรให้พรด้วย
ทำงานอะไร
ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ
รักกันนาน
กัน มีอย่างค่อยเบาค่อยจากัน
รักกันนาน
ตอนหนูก็แพ้กัน
พยายามนึกถึงวันนี้ไว้แล้วเราจะไม่ทะเลาะกัน
รับ
รับ
รับด้วยกัน
เปิดดูหน่อยที่ว่าอะไรแม่รับอะไรลูก เปิดดูเลย เปิดให้ตากล้องได้ถ่ายรูป มา ตากล้องยังบอกโชว์เลยมั้ย
ใส่เลยใส่เลย
เอาเลย
ใส่อีก
วันนี้เยาวราชเอาไว้ตรงนี้
โชว์กล้องหน่อยนะครับโอเค1 2เข้านะครับ โอเคครับ
ใส่
ใส่ได้ไหม
แม่เจ้าบ่าวรักเจ้าสาวนะเนี่ยมอบนะโอ้รับไหว้สร้อย
ไม่ได้เดี๋ยว
ไม่เผื่อผมสักหน่อยแล้วแม่
ทองมันขึ้นเร็วจัง วันนั้นไปซื้อยังไม่
ยื่นมือไปยื่น
ผูกข้อมือเลยครับผูกข้อมือ
ยื่นมือไป
จะทวงว่า อะไรก็ไม่ได้เพราะหลักฐานมันมีเนี่ย เรียบร้อยแล้วนะ
ทีละคนละ
ใจเย็นๆ ก้าวหน้า
ร่ำรวยร่ำรวย
ตอนนี้เราเป็นเจ้าวันนี้ก็เป็นบ่าวแล้ว
นึกถึงวันนี้เราจะไม่ทะเลาะกันเพราะวันนี้เป็นวันดี
วันนี้แต่งเยอะหลายเจ้าเลย
คอยดูแลกันแล้ว ดูว่า
ใครอีกครับเชิญนะ
ปามมันสิ่งไหนไม่ดีก็ปามมันไปสิ่งไหนดีก็รักกัน
พ่อกับแม่
โอ้ความหมายของพอเร็วเหลือเกิน
ให้ฟัง
ไอ้นี่มันรั่วไหล
รู้นิสัยลูกรู้นิสัยลูกตกลงแม่จะทำให้เขาทะเลาะกันไหมเนี่ย
ความรักเผยนะ
เชื่อแม่นี่บอกว่า
โอเคอ่ะต่อเลยครับต่อเลยต่อเลย
ต่อเลยฮะต่อเลยครับ
ต่อเลยครับต่อเลยครับ เอาไหวไหมครับไหวไหมครับ จับด้วยกัน
100 ปี ไม่เจ็บไม่จน
แขนไป ครับ
ได้
เอาเป็นสาวเนาะ ไม่เอาเก้าอี้มาตั้ง
หนักว่ะ นานนะ
นานนะ เอาเก้าอี้มาตั้ง
เดี๋ยวโทษนะนิดนึง
มันได้ดูแขนเล็ก
ใจ
ต่อได้เลยนะครับต่อเลยครับ
พี่ป๊อปคนให้พวงมาลัย รับพวงมาลัยด้วยครับ
นะครับตรงนี้ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับในส่วนของ จากทางเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ
ที่ยืนตรงนี้ไหม
นะครับเดี๋ยวขออนุญาตมาอีกรอบนึงแล้วกัน
ขอเชิญเลยนะครับหลังนะ
เราเข้าพิธีในส่วนของการรดน้ำสังนะครับขออนุญาตเรียนเชิญ นะครับ จากทางเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะครับ พี่น้องนะครับ พี่ป้าน้าอาเรียนเชิญได้เลย เรียนเชิญนะครับตอนนี้ กำลังเข้าสู่ช่วงของพิธีรดน้ำสังเรียนเชิญเลยนะครับ ร่วมความยินดีกับทางเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะครับ
ผมว่าจริงๆรถทีละคนดีกว่าป่ะ ทีละคนทีละคน ทีละคนดีกว่า
เข้าแล้ว
เข้ามาถ่ายรูปก่อนหมดมงคลเดี๋ยวจะเอาพ่อแม่มาแม่เรียกเป็นพ่อ เข้าไปถ่ายรูปเลยครับ เอาของมา เราไปถ่ายรูปกับพี่เขาอยู่ขึ้นถึงนี่แล้วอ่ะ แต่ก็เอา พ่อแม่มาเลยครับสองข้างเลยครูถอดมงคลก่อนแล้วจะได้ถ่ายตามอิริยาบถอะไรได้ดีไหม เอาก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวจะได้ให้เพื่อนๆมาถ่ายเนาะ เสร็จแล้ว หัวนอนถ้าไม่มีหิ้งพระก็ไว้บนหัวนอน ไม่มีก็เก็บบูชาไว้เป็นมงคลสำหรับชีวิต
เรา
นะ
สาวเป็นคนดูแลดีนะ
หา ข้าวนี่
ดูแลดีนะ
หนึ่ง
สอง
อ่ะจะถ่ายรูปจะอะไรเชิญเลยตากล้องผมเปิดโอกาสให้
เก็บไว้ดี
สบายเลยเดี๋ยวรุ่นที่บนหัวเตียงเดี๋ยวบนที่พระที่ถูกนะ
โอ้เจ้าสาว แล้ว ไม่มีโอ้ใจร้อนใช่ไหมครับ มึงดิ หนึ่งสองสาม โอเคไหม โอ้ได้อยู่
หนึ่ง ตรงนี้
จะบอกว่าสวยมาก
เกิดคนหนึ่งนะ